คำศัพท์ HSK 1 ถึง 2 ชุดที่ 7 61 เหล่าซือ แปลว่าครู 62 学生 แปลว่านักเรียน 63 医生 แปลว่าหมอ 64 服务员 แปลว่า พนักงานบริการ 65 朋友 แปลว่า เพื่อน 66 爸爸 แปลว่าพ่อ 67 妈妈 แปลว่าแม่ 68 哥哥 แปลว่า พี่ชาย 69 姐姐 แปลว่าพี่สาว 70 弟弟 แปลว่าน้องชาย 71 妹妹 แปลว่าน้องสาว 72 儿子 แปลว่าลูกชาย 73 女儿 แปลว่าลูกสาว 74 家 แปลว่าบ้าน หรือครอบครัว 75 房间 แปลว่าห้อง 76 门 แปลว่าประตู 77 桌子 แปลว่าโต๊ะ 78 椅子 แปลว่าเก้าอี้ 79 电脑 แปลว่าคอมพิวเตอร์ 80 电视 แปลว่าโทรทัศน์